สวัสดีค่ะร้านณัฐแทรกเตอร์สาขาตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะมื้อนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นคูโบต้านะคะ L สามหกศูนย์แปด dt นะคะ เก็บสภาพพร้อมใช้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีรถสวยๆไว้ไปใช้งานนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาที่เซลแบงค์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะมื้อนี้กสิมารีวิวนะคะ การทำงานให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ราคารถคันนี้นะคะเพียงนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ เดี๋ยวเสียสร้างเงินเดินหน้าถอยหลังให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะจำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะ อ่ะไปดูพอวิดีโอกันนะคะ มาต่อกันที่ตัวเครื่องค่ะ หม้อน้ำไม่ดันนะคะ ตัวเครื่องค่ะ ไม่มีควันขาวนะคะ ควันบอไหลบอไอนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถนะคะ L สามหกศูนย์แปด ตัว dt ตัวนี้ไว้ไปใช้งานนะคะ ในหัวในสวนนะคะก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะ อยู่ที่สาขาตำบลหนองหญ้าไซอำเภอวังสามหมอนะคะ จังหวัดอุดรธานี ร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะ ลูกค้านะ ติดต่อสอบถามได้ที่เซลแบงค์นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ